ผู้หญิง2คนขี่รถเก๋งมาฮะขับมาตามถนนปกติปรากฏว่าเข้าใจว่าข้างหน้ามันมีหลุมผู้หญิงก็เลยเบรกแบบกระทันหันน่ะข้างหลังมีกระบะตามมาพอกระบะตามมากระบะบอกเฮ้ยเอ็งเบรกแบบนี้ได้ยังไงไม่พอใจฮะขับรถปาดปาดเสร็จปุ๊บไปจอดรอแล้วใช้ปืนลูกซองลงมายิงเลย
ค่ะ อืม
ดูภาพกล้องหน้ารถฮะนี่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ตอนเธอเบรกเสร็จปุ๊บข้างหลังก็เลยเหมือนไม่พอใจ
ค่ะ
อุ้ย ปิกอัพจะชนตูด
จี้ตูดอีกเนาะ
แฟน โอ้ย เบา
ขับรถไม่มีป้ายทะเบียนอะไร
แจ้งได้ไหมนี่
มาแล้วใช่ไหม
เบา
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเหมือนเขาไม่พอใจแล้วปาดหน้าปาดเสร็จปุ๊บเบรก
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะคนหัวร้อนมักจะเป็นแบบนี้
อืม
จุดเกิดเหตุอยู่ที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ฮะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยคันที่เป็นผู้เสียหายคือกล้องหน้ารถนี่เขาบอกให้โบกให้จอดใช่ไหม
ค่ะ
รถเก๋งขับตามกระบะแล้วผู้หญิง2คนนะผมย้ำคนในเก๋งเนี่ยที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยมากันมีผู้หญิง2คนขับรถมาตามทางปกติเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถมาแล้วมันเหมือนมีหลุมอ่ะก็ต้องเบรกพอเบรกเสร็จสับปุ๊บไอ้นี่เหมือนไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
ขับรถจี้ตูดก่อนจี้ตูดเสร็จขับปาดปาดเสร็จแล้วเหมือนบอกจะให้จอดมันจะมีจังหวะหนึ่งเขาบอกให้โบกรถใช่ไหมแล้วจอด
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะความโหดร้ายมันไม่ใช่แค่อันนี้
อืม
พอโบกรถให้จอดไม่พอมันขับรถไปแล้วไปปาดข้างหน้าอีกพอไปปาดเสร็จมันมีจังหวะเอากล้องหน้ารถก่อนนะมันจะมีกล้องหน้ารถผู้ก่อเหตุขับรถชะลอแล้วจอดข้างทางหลังจากนั้นเห็นบอกว่าจะมีการเอาปืนออกมาใช่ไหมหยิบปืนในรถเพื่อจะมายิงใส่นี่
ป้ายทะเบียนมึงก็ไม่มีทำเป็นเก่งนะมึง โดนเยอะกว่ากูอีกอ่ะถ้าเป็นอันนี้เอาเรื่องจริงอ่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
คล้ายๆเหมือนโชว์อะไรบางอย่างออกมาแต่จังหวะนี้เห็นบอกว่าเหมือนพยายามจะยิงใช่ไหม
อา อา
แต่ยังไม่ยิงคุณผู้ชมมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างทางฮะเปิดวงจรปิดขึ้นมาเต็มๆเลยฮะมันมีวงจรปิดหนึ่งตัวของรถคันนี้เขาขับไปแล้วจอดข้างทาง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนน่าจะนำไปพอสมควรแล้วรอสังเกตว่าจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ชุมชนนะฮะอยู่พื้นที่ก็คือหมู่ที่7ตำบลท่าตูมศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีเป็นแหล่งชุมชนแล้วคนก่อเหตุลงมาจากรถเดี๋ยวเอาลุยลงไปก่อน
อืม
คนก่อเหตุลงมาแล้วรู้เดี๋ยวผู้เสียหายผู้หญิงผมย้ำหญิง2คนกำลังจะขับมาพอจังหวะผู้หญิงมาปุ๊บมันทำอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โห
ค่ะ
อุกอาจไหมฮะถ้ามอเตอร์ไซค์ขับผ่านจังหวะนั้นพี่เข้าหัวเขาทำไงอะแล้วนี่เดินแบบดูท่าเดินเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
เฟี้ยวฮะแล้วขึ้นรถ เดี๋ยวเฟี้ยวตรงนี้อีกไม่นานน่าจะถูกจับเพราะทะเบียนรถมันชัดมาก
ค่ะ
แค่ขับรถเบรก
เออ
แค่นั้นจริงๆ
ค่ะ
โอ้ทำไมคนเรามันจะเลือดร้อนขนาดนี้ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยได้ไหมฮะเป็นผู้หญิง2คนชื่อว่าคุณปูกับคุณปลาเขาบอกตกใจมากผวาเลยไม่รู้จักกันมาก่อนไม่มีเรื่องกันมาก่อนมันขับรถมาจี้ตูดเพราะหนูเบรกเท่านั้นเอง
หน้าเราไปก่อนแล้วเขาก็จอดข้างทางเพื่อโบกให้เราจอดแต่ว่าพวกเราไม่ได้จอด
อืมอืม
ใช่เขาก็ขับมาปกติ
อืมตอนนั้นเรากังวลไหมว่าเขาจะมีอาวุธอะไร
ก็ ไม่ได้คิดเลยตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะขี่ตามเรามาด้วยเพราะเรา
ไม่ได้คิด
อืม
ไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครอะไรอย่างเงี้ยไง
อืมอืม
เราก็ไม่ได้รู้จักเขาด้วย
ครับอืมพอเห็นเขาลงมาเราได้ทันเห็นปืนเห็นอะไรไหม
ก็ทันเห็นเขาไปฝั่ง
อืม
คน ฝั่งนั่งเนาะ
ใช่อะ
อืม
ค่ะก็หันไปฝั่งนั่งก็ไปหยิบปืนมาแล้วก็ได้ยินเสียง
ครับอืม เรามองยังไงกับผู้ชายที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ที่แบบเพียงแค่เรื่องการขับรถขับราบนถนน
โหดร้ายเกินรุนแรงเกิน
อืมอืม
ใช่อะ
อืมเรามองว่ามันยังไงอะ
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไอ้ร้ายแรงถึงขั้นต้องมายิงกันค่ะ
อืมอืม
มันคุยกันได้ก็ต้อ่งคุยกัน
ใช ประเด็นคือว่าเราไม่ได้แบบจะมีเรื่องกับเขาไง
อืมอืมคือเราอะเจอหลุมจริงๆอืม
ใช่มันเป็นหลุม ใช่แล้วรถเรามันก็ต่ำด้วย
อืม
อืม
ใช่
ก็เลยเหมือนเบรกกระทันหัน
อืม
ใช่เบรกกระทันหัน
ไป อืม
อืมอืม
จังหวะที่ถูกยิงนี่เรารู้เลยไหมครับตอนนั้นว่าเรารถเราโดนยิง
รู้ค่ะเพราะว่า
รู้ค่ะ
อืม
ได้ยินเสียง
เพราะว่าเราเห็น
ได้
อืม
ใช่
เห็นตอนที่เขาเอาปืนออกมาจะยิงด้วย
ครับอืมเพราะเขาเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงเขาก็เลยไปเหรอ
อืม
น่าจะใช่ค่ะว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเขาน่าจะ
ใช่เพราะว่าลงจากรถ
อืม
คิดว่าเป็นผู้ชาย
อืมอืมตอนนี้เหมือนเขาหนีไปถึงนนทบุรีเราอยากให้ตำรวจแบบติดตามจับกุมตัวไหมหรือว่าจะต้องรอให้เขามอบตัวอะไรเรามองไง
ค่ะ
ก็อยากให้ติดตามให้เร็วที่สุด
อยากให้ติดตามตัวให้เร็วที่สุดค่ะ
อืม ไม่อยากให้แบบรอให้มอบตัวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
อืมเราอยากไงไม่อยากให้มองเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป
ใช่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันเรื่องร้ายแรงมากๆถึงขั้นจะเสียชีวิตเลย
ใช่ถึงขั้นชีวิต
อืมแต่เราไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่เนาะ
ใช่ไม่ได้รับ
ไม่ได้ค่ะ
อืมแต่ตอนนี้
บาดเจ็บ
สภาพจิตใจเราอะ
ก็ตอนนี้ก็คือ
ก็ขวัญเสีย
<laughs> มันก็ขวัญเสีย
เออ
เพราะไม่เคยเจอแบบนี้
ถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมถ้าผู้ปกครองเขามาขอโทษขอโพยเจรจาค่าเสียหายขอเจรจาเงี้ยสำหรับเราอะสองคนอะ
เขาก็บอก
อืม
คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าทะเบียนท้ายไม่ติดแต่ทะเบียนหน้ามีนะฮะแล้วกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเดี๋ยวตำรวจกำลังแกะรอยรถคันนี้อยู่ทะเบียนกรุงเทพมหานครเดี๋ยวตำรวจไปว่ากันแล้วกันตอนนี้คนก่อเหตุยังคงหลบหนีอยู่